ดวงใจอ้ายไฟฝัน กราบไหว้วอนขอสุริยาวรมัน
บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวข้อยเป็นหยัง ข้อยต่ำแต่ปีก่อน แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด ได้ยินเสียงดังตึงตึงแอวกะตึงอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเก่งแอวเก่ง แล้วเรา แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวมันลั่น แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่น แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่น แอวมันลั่น เสียงดัง
บุญทรงแทนธานีนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกในนามของประธานคณะกรรมการจัดงานมหกรรมอาหารและของที่ระลึกจังหวัดพิษณุโลกเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ งานมหกรรมอาหารและของที่ระลึกจังหวัดพิษณุโลกเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายภาครัฐเกิดขึ้นจากความตั้งใจของคณะกรรมการจัดงานที่ต้องการรวบรวมร้านจำหน่ายอาหารคาวหวานที่ขึ้นชื่อของคนในท้องถิ่นจังหวัดพิษณุโลกมาไว้ในงานแสดงทางความสามารถของเด็กและเยาวชนให้ผู้ร่วมงานได้ชมตลอดจนการจัดงานมหกรรมอาหารและของที่ระลึกจังหวัดพิษณุโลก เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจ กำหนดจัดขึ้นในวันที่ 25 ธันวาคมจนถึง 31 ธันวาคมบริเวณสวนชมน่านเฉลิมพระเกียรติและสวนกลางเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกผู้บริโภคและก็ส่งเสริมให้มีการส่วนร่วมของภาครัฐความเข้มแข็งของชมรมผู้ประกอบการค้า
ก็เรียนว่างานที่ทางเทศบาลนครพิษณุโลกจัดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยนะครับ จุดประสงค์ความตั้งใจ ก็อยากให้พี่น้องเราที่อยู่ในจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็นักท่องเที่ยวรวมถึง พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกที่ไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ย เมื่อกลับมาก็จะได้ มีที่ พักผ่อนหย่อนใจเดินเที่ยว ได้ชมการแสดงความสามารถของเด็กและเยาวชนนะครับก็เป็นความตั้งใจที่อยากให้พี่น้องเรานั้นมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ นะครับโดยก็คือร้านอาหารเป็นร้อยร้อยล้านนะครับไม่ได้ใช้เงินเป็นร้อยล้านนะครับ เป็นอาหารดีมีคุณภาพรสชาติอร่อยแล้วก็มีมาตรการในการที่จะ ให้ถูกสุขอนามัย no foam no plastic นะครับ ก็ ดูแลเรื่องสุขภาพอนามัยของพวกเราทุกคน ผมกราบเรียนว่า ใน ฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับ เราได้ร่วมกันประชุมหารือ กับคณะกรรมการและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราพยายามที่จะรักษาสมดุล ในเรื่องของความปลอดภัยในสุขอนามัย และในเรื่องของการทำมาหากินเศรษฐกิจของพี่น้องเรา พยายามที่จะติดตามและประเมินผลทุกวันว่า งานที่เราจัดเนี่ย จะเดินไปข้างหน้าอย่างไร
นะครับ 5 4 3 2 1ครับ งานมหกรรมอาหารและพิษณุโลกเขาดาว 2564 ส่งสัญญาณขึ้นแล้วนะครับท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ ราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านรณชัย จิตรวิเศษนะครับ ท่านใกล้ๆภาพมาใกล้ๆมาดูใกล้ๆเราเผื่อจะได้ไปชิมด้วย เดี๋ยวไปดูข้างล่างเลยก็ได้ครับลงข้างล่างเลยนะ ไปดูข้างล่างเลยนะฮะเพื่อจะได้ ใกล้ชิดกับบรรยากาศนะฮะเจ๊หมวยของเรานะครับผู้ประกาศกองแต่งพาณิชย์นะครับ พื้นเมืองอีสานก็จริงแต่ขายได้ทั่วประเทศไทย ขายที่ไหนอร่อยที่นั่นแล้วก็ขายดีด้วยนะฮะตอนนี้ผมมีการใส่อะไรลงไปก่อนนะฮะ น้ำตาล กระเทียมด้วยดิกระเทียมพริกใช่ไหม สูตรนี้ร้านอะไรครับเนี่ยร้านแรกที่ท่านว่าทำ ในครกเลยนะครับยกไปถึงในครกเลยนะฮะเพื่อเห็นภาพเลยภาพที่ยกลงไปเลยนะฮะ มะละกอมาแล้วครับมะละกอมาแล้ว ลงไปจากลูกแก้วครับ คนแน่แน่นะ เห็นไหม พร้อมแล้วกำลัง ตำส้มตำนะครับ เอาท่านอยู่ใกล้ๆนี่ท่านนาย ท่านนายกบุษบท่านนายกบุษบเสร็จหรือยังครับของท่านนายกเสร็จแล้วของท่านนายกเสร็จแล้วใส่จานแล้วนะใส่จานแล้วนะครับ ของท่านประธานสภาวัฒนธรรมตอนนี้ จากไหนแล้ว ท่านอำเภอครับท่านอำเภอครับเรียนเชิญ ถ่ายบันทึกภาพร่วมกัน กล้าลงไหม ส้มตำนี่แบบพอตำปั๊บเนี่ยมันจะได้เขาเรียกน้ำลาย
ชิมเลยค่ะ
มีใครจะกล้าชิม ท่านนายก สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดจริงครับโอ้โห ฝีมือไม่ธรรมดา เผ็ด ท่านนายกใส่พริกเยอะไปหน่อยไหมครับ เป็นอย่างนี้เอง เผ็ดเป็น
แล้วใครจะเป็นคนตัดสิน
ผมไม่ชอบกินเผ็ดนะครับ เอาแล้วครับเรียบร้อยชิมฝีมือท่านผู้ว่าเป็นไงครับ
อร่อยจริงๆค่ะ
สุดยอดใช่ไหม